ดอกกระเจียว ยังไม่ได้เก็บเลย ดอกกระเจียวเห็นตั้งแต่วันนั้น นี่ อันนี้ดึงน้ำนะครับ ดึงน้ำจากลำห้วยนะฮะ ลำห้วย ใช้สเมิร์ส ขับขึ้นมา ลำห้วย โอ้ย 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 ขาพลิกขาแพลง โอ้โห ต้นไม้ใครตัดให้แล้วนี่ โอ้ จะไป พรุ่งนี้ค่อยมาแบกเอาหกอัน หกอันจะไปทำฟาร์ม ทำได้เยอะละ พอทำเสร็จก็คงเป็นการละเลงต้นไม้มา เพื่อที่จะส่งสาขาต่างๆ ให้ทัน อ๋อ เดี๋ยวไปดูลำห้วยก่อน แต่ก่อนไปห้วย หน้าแล้งจะน้ำแห้งขอด แต่พอหน้าฝนน้ำจะหลากมา ตลิ่งจะพังไปทุกปีทุกปี นี่ไง ระบบ แต่ตอนนี้เขาใช้ระบบทำฝายมันก็เลย นี่ กอไร่ที่อยู่ตรงนี้ก็สไลด์ลงไปเวลาน้ำเขาปล่อยน้ำ แต่ก่อนเป็นป่าเป็นดงนะ ตอนนี้เป็นทุ่งนาเป็นอันนี้หมดแล้ว โอ้ อากาศยามเย็น อากาศยามเย็น